สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ แม่ยายนวลก็มาทานอาหารกับน้องพร้อมทรัพย์นะคะ ที่บ้านน้องพร้อมทรัพย์นะคะ นี่ยายนวลนะคะ ยายนวลจันทร์อายุ54 ปีนะคะ เอามาดูน้องพร้อมทรัพย์ต่อค่ะ เขารู้โชว์ยายไม่รู้โชว์นะคะ เป่าแคนนะคะ น้องพร้อมทรัพย์จะเป่าแคนนะคะ น้องพร้อมทรัพย์จะเป่าแคนแล้วค่ะ
นี่ก็ดูเงียบๆนะ
โอ้เดินวนถังแล้วนะคะ เดินวนถังแล้วนะคะ น้องพร้อมทรัพย์ลูกของลูกดิ๊กนะคะ แม่ก็อยู่พัทยา นี่ค่ะ โอ้โหวนอีกแล้วจะวนอีกแล้ว เวียนหน้านะลูกเอ้ย
โทรศัพท์ก็ชาร์จแบตไปสักรอบแล้วครับ
นี่นะคะ แม่ยายนวลจันทร์โอ้มาหา ยายไปโน่นอีกแล้ว ธรรมชาติของเด็กๆนะคะ จะว่าแต่เด็กคนหรือเด็กช้างนะคะ ต้องซนหน่อยนะคะ แต่เรียนรู้ง่ายนะคะ กว่าผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่นี่จะลืมไปหน้าแต่เด็กนี่จะรู้ไป หน้าเหมือนกันนะคะ โอ้นั่งลงแล้วนะคะ นั่งลงแล้ว นั่งลงแล้ว นั่งลงแล้วนะคะ โอ้โอ้ย่อตัวลงแล้ว
ทำไงทำไงเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอา action หน่อยสูงๆนะบนสูงนะ
เอา action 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 หน่อยลูก action หน่อย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นาน
เร็วสูงเร็ว
นานยกขาขึ้นด้วย
เอาขาด้วยขาด้วยขาด้วยเร็ว
นี่นะคะ
เร็วมวยนอนเร็วลงลงเร็ว เร็ว เอาเอาเร็ว เออเอา
เอาท่าอะไรอย่างนี้ ท่าคางคกเหรอ
ลงลงนอน
นอนละนอนละ
เย็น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 
นอนละ
ทำยังไงเอา
นอนให้แจบลงเลยนะลูกนะ เออขึ้นแล้วขึ้นอีกแล้ว
ครับ โอ้
ไม่กลัวเตียง ขอโทษนะคะ จะไปหาตะกร้าเรื่อยเลยนะคะ นี่อาหารของเราก็ยังเหลือเยอะนะคะรอความเมตตาจากแม่แม่ FC นะคะ นู่นไปนู่นแล้ว เดินแล้ว
มีโทรศัพท์เดินเข้ามาเนี่ยมันจะไปฝั่ง
นี่นะคะโอ้มาหายายนวลอีกแล้ว มาหายายนวลอีกแล้วลูกเอ้ย ยายขอกินหญ้าหน่อยยายนู่น สนแล้วสนแล้ว
โอ้คนจนต้องกิน10 บาท
สนแล้วนะคะ
ตอนนี้ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรนะ ก็ยินดีด้วยนะครับผม คือเรามีเราก็ช่วยก็ไม่ว่ากันครับผมเพราะว่า แม่ๆหลายคนก็ทุกท่านก็ ช่วยเรามาเยอะเหมือนกันนะ ให้กำลังใจเราก็ดีใจแล้วนะครับผมคือถึงใจมากเพราะว่า แต่นั้นก็ยังมีคนที่เห็นความสำคัญนะเข้ามาดูเรานะผมบางท่านอาจจะไม่ได้ช่วยซื้ออาหารแต่เข้ามาให้กำลังใจนะผม นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
เร็วๆมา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 
ให้น้องพร้อมทรัพย์และคุณยายจันเชือกละ2ตะกร้านะครับผม
ขอบคุณคุณแม่หน่อยแล้วร้อนแล้วร้อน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 มาแล้ว
ขอบคุณ
แม่ FC ก็ให้อีกแล้วนะคะ
พี่สุนันทพรนะผม
เชือกละ2ตะกร้านะคะ
ครับผมก่อน
เชือกละ2ตะกร้าอ้าวขอบคุณหน่อย น้องพร้อมทรัพย์ขอบคุณแล้วนะคะหลานพร้อมทรัพย์ของเรานะคะ ขอบคุณได้สวยงามจริงๆนะคะ อ้าวเป่าแคนอีกแล้วนะคะ น่ะเป่าแคน
โอ้เป่าแกน
เก่าเป่าแคนเดินไปหาอาหารเลยนะคะ นั่นนั่น
กดดูก่อน
นั่น
เป่า
เป่าแคนแล้ว
รางวัลรางวัลเอ้า
เป่าแคน
ลาบอกเลขถูกเก่งมากครับ
อ่ะมาดูยายนวลทานอาหารต่อนะคะ
แล้วผมจะสั่งโอเคมาไหนเนี่ย
ยายนวลเราทานอาหาร
สั่งโอเคให้ผมสักอันหน่อย
นี่ยายนวลนะคะทานอาหารอย่างอร่อยอร่อย คนแก่ชอบของหวานนะคะคนแก่ ชอบอาหารหวานหวาน
2ตะกร้า เหลือ70ตะกร้านะครับ
โอ้ยายนวลน้ำตาไหลอีกแล้วนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรแล้วน้ำตาไหลสงสัยจะร้อนบ้าง ยายนวลน้ำตาไหลแล้ว
หวานชื่นใจเลยครับ
จำเอา จำเอาเลยนะคะ ยายนวลของเรานะคะ ยายนวลผิวพรรณก็เริ่มดีแล้วนะคะ ตุ่มก็เริ่มหายแล้วนะคะ หมดแล้ว อ่ะ เดินถือตะกร้าไปแล้ว หลานพร้อมทรัพย์ของเรานะคะ ถือตะกร้าไปแล้วนะคะ โอ้ คุณแม่สมพิษเหมาแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ควาน แม่ควานนวลจันทร์ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ คุณแม่ นี่นะคะ คุณแม่ให้แล้ว คุณแม่สมพิษเหมาแล้วนะคะ นี่นะคะ
ตลอดปีตลอดไปนะครับผม
นี่นะคะ อาหารของเรานะคะ คุณแม่สมพิษเหมาแล้วนะคะ แม่ควานพ่อควานก็กุลีกุจออาหารเลยนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่โชคแต่ชัยตลอดปี ตลอดไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ดูน้องพร้อมทรัพย์อีกนะคะ น้องโชว์นะคะ
ได้พักผ่อนไวๆ นะครับ ขอบคุณคุณแม่มากนะครับผม เราไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำขอบคุณนะผม ที่ท่านมีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือเรามาโดยตลอดนะครับ
โอ้ย เซอร์จ้า ถึงกะละมังเท่า ถึงบากลำนึกล้อจ้า ห้อยอ้อ ก็ต้องที่แยกล้อ โอ้ กะละมังก็
อะไร เดี๋ยวเราเทเรื่อยๆ เทหมดอยู่แล้วแหละ มันหมดอยู่แล้วแหละ
กินสองกะละมัง กะละมัง
สองกะละมังนะ เที่ยวละสองกะละมังไปเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นี่นะคะ รอ
โอ้ ใจเย็น ใจเย็นครับผม ใจเย็นก่อน
รางวัลใหญ่ๆ นะผม ตลอดปีตลอดไปนะผม อย่าคน
เสียงมาเสียง
ใจใจเข้ามานะ
นี่นะคะ สวนของน้องพร้อมทรัพย์ มีทั้งต้นลำไย ต้นมะม่วงนะคะ
ทุกท่านนะผมที่เข้ามาให้กำลังใจน้องพร้อมทรัพย์
นี่นะคะ
ตลอดเลยนะผม
มาแล้วนะคะ โอ้ ยายนวลได้กะละมังใหญ่เลย
ความเจริญนะผม
นี่นะคะ คุณแม่ คุณแม่สมพิษเหมานะคะ
ไวมาก
กินด้วยกันครับ
อ่ะ กินด้วยกันไปเลยนะคะ
ผมยังเหลือกะละมัง นี่แหละวางไว้ตรงนี้แหละ
ทานไปเรื่อยๆนะคะ
กันนะครับ
โอ้ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยทั้งหลานทั้งแม่ทั้งหลานทั้งยาย
เลยนะครับวันนี้ ได้นางฟ้า
ทั้งหลานทั้งยายนะคะ
เดี๋ยวให้น้องช้างได้ สักครู่นะผมเดี๋ยวเรียนเชิญแม่ควานพ่อควานด้วยนะครับผมจะให้ขอบคุณแม่ซีนะครับผมแล้วก็ อวยพรนะครับผม วันนี้หมดไวน้องพร้อมทรัพย์ก็จะได้พักไวนะครับผม
เนี่ย
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนาะโอ้จะ5
พ่อควาน
โมงพอดีนะครับเป็นเวลาที่กำลังเหมาะสมพอดีนะครับ
กี่นาทีแล้ว
ว่าถ้าไม่หมดจริงๆคือเราจะหลีก
อ๋อ
ได้แค่6 โมงนะผมเต็มที่ก็6 โมงเย็นแค่นั้นนะครับเพราะว่า เรามีเวลาจำกัดคือเราอยากให้น้องช้างเราได้พักผ่อนนะ
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่อาหารนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่พรพังนวลจันทร์กดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรียนเชิญพ่อควานนี่ควานนะครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ